สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าตอนนี้แอดเมย์ก็ยืนอยู่ที่ อ่าศาลานะคะ เป็นศาลาเล็กนะคะ ก็ประดิษฐานรูปเหมือนนะคะ รูปปั้นของเกจิอาจารย์นะคะ ก็เป็นอ่าลุงพ่อผิวนะคะหลวงพ่อผิว อ่าสักกะ จูโจนะคะ ก็เป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของเกจิอาจารย์รูปอื่น ก็จะมีลุงสมเด็จพระพุทธจารย์ตาโต สมเด็จวัดระฆัง แล้วก็หลวงปู่ทวดด้วยนะคะศาลาตรงนี้พอแอดข้าวย่างเข้ามานะคะ แอดขนลุกมากเลยนะคะ แล้วก็มีน้องที่มาตัดแต่งต้นไม้ให้ประวัติไว้นะคะ เป็นที่น่าสนใจมากเลย แอดก็เลยแบบ เข้ามาทำคลิปสั้นนะคะ แอดเข้ามากราบแอดขนลุกมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีของนะคะ มีของนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ ก็เป็นวัดเก่าแก่สร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยานะคะ ก็พม่านะคะ เป็นวัดมอญที่พม่าได้สร้างตอนช่วงที่มาตีกรุงศรีนะคะ ก็ล่องแม่น้ำมาบริเวณเขตติดต่อกันนะคะ ก็มีประวัตินะคะ มีประวัติเล่าขานนะคะ ก็ ประวัติของเกจิอาจารย์นะคะ หลวงพ่อผิวก็มีอภินิหารนะคะ ก็มีที่กล่าวขานกันว่าท่านเป็นพระวิปัสสนาสมาธินะคะ แอดพูดไปก็ขนลุกไปนะคะ ก็มีก็เรียกง่ายๆขโมยเนาะ จะเข้ามางัดอของในวัดนะคะ ท่านนั่งวิปัสสนาอยู่นะคะ กรรมฐานอยู่ <laughs> ตัวลอยนะคะ ตัวลอย ท่านลอยได้นะคะ ก็เป็นอภินิหารของหลวงปู่ผิวนะคะ หลวง หลวงปู่ผิวนะคะ สุกะสุจูโจนะคะ ก็วัดสามโคกแห่งนี้นะคะ ก็ ตั้งอยู่นะคะ วันนี้แอดไม่ได้เอาแว่นตามานะคะ แอดมองอะไรไม่ค่อยชัดเลยนะคะ เป็นป้ายประวัตินะคะ ป้ายประวัติ ประวัติย่อๆของวัดแห่งนี้นะคะแอดก็จะเข้าไปอ่านนะคะ ก็ วัดสามโคกนะคะ ประวัตินะคะ ก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยนะคะ บ้านคลองเกาะปั้นเกาะปิ้นนะคะ หมู่ที่สองตำบลสามโคกอำเภอสามโคกนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็สังกัดคณะสงฆ์มหา นิกายนะคะ มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ประมาณห้าสิบเก้าไร่สองงานนะคะ แล้วก็ห้าตารางวาอาณาเขตทิศเหนือนะคะ ก็ยาว ก็ตรงนี้แอดจะขอแบบไม่ไม่ไม่อ่านรายละเอียดนะคะ ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่นะคะตำบลสามโคกนะคะ ก็ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ก็ พื้นที่ตั้งวัดนะคะ เป็นที่ราบลุ่มนะคะ แวดล้อมไปด้วยคลอง แล้วก็ถนนสาธารณะภายในวัดมีอาคาร เสนาสนะต่างๆ ดังนี้มีอุโบสถนะคะ แล้วก็กุฏิสงฆ์นะคะจำนวนสองหลังนะคะ แล้วก็หอหอสวดมนต์นะคะศาลาการประเรียนนะคะ ก็มีหอประธานใหญ่ในโบสถ์นะคะ ปูชนียสถานวัตถุก็มีประธานนะคะ ประธานในอุโบสถนามว่าหลวงพ่อโตนะคะ ก็วัดสามโคกสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันหนึ่งร้อย นะคะโหเพื่อนๆจ๋าพศสองพันหนึ่ง หนึ่งร้อย แอดก็ยังไม่เกิดนะคะพศสองพันหนึ่งร้อยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆจ๋า ว้าว สร้างเมื่อพศสองพันหนึ่งร้อยนะคะโดยชาวมอญนะคะสองคนพี่น้องนะคะผู้ที่สร้างวัดนะคะเดิมนามว่าวัด เก่าปิ้นนะคะแปลว่าวัดคอใหญ่นะคะ ผู้น้องสร้างนะคะวัดป่าฝ้ายนะคะปัจจุบันรวมเข้ากับวัดสามโคกแล้วนะคะชาวมอญแถวนี้มีทั้งที่ตั้งถิ่นฐานอยู่เดิมนะคะแล้วก็อพยพมามาจากหงสาวดีด้วยนะคะก็อยู่ตลอดมาหลายครั้งสายสมัยแล้วนะคะวัดนี้จึงได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเพราะขณะที่จะเสียกรุงนะคะกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกแล้วนะคะวัดนี้กำลังจัดงานนะคะฉลองอุโบสถนะคะ เกี่ยวกับนามวัดนะคะต่อมาก็ได้เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนตามนามท้องที่ตั้งวัดนะคะก็เป็นวัดสามโคกได้รับพระราช พระราชทานนะคะ วิสุงขามสีมานะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะแอดเกิดหรือยังวิ ก็เขต วิสุงคามาซีมานะคะกว้างห้าเมตรยาวสามเมตรนะคะได้ผูกพัทธสีมาเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ ไอ้สองไม่ไม่ใช่นะคะสองพันหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ แอดก็ยังไม่เกิดเลยนะคะยังไม่รู้วุ้นอยู่ไหนเลยนะคะการศึก การศึกษาทางวัดได้เอ่อเปิดสอนนะคะพระพระปริยัติธรรมนะคะเริ่มมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยนะคะอันนี้แอดก็ยังไม่เกิดนะคะ ขณะนี้มีนักธรรมที่เป็นพระนะคะภิกษุสามรูปนะคะ นอกจากนี้ยังมีสถานีอนามัยตั้งอยู่ในวัดอีกด้วยนะคะ เจ้าวาดท่านที่ทราบนามจำนวนห้ารูปคือรูปที่หนึ่งอ๋ออันนี้แอดก็ไม่อ่านดีกว่านะคะเยอะเลยนะคะก็ประวัติคร่าวๆนะคะก็เป็นวัดที่สร้างโดย <coughs> ชาวหงสาวดีนะคะก็เป็นวัดมอญอีกวัดหนึ่งนะคะเป็นวัดในประวัติศาสตร์นะคะก็สร้างไว้ตั้งแต่พศนะคะเดือนที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพัน หนึ่งร้อยนะคะก็ประวัติวัดก็มีโดยสังเขปดังนี้นะคะแอดก็ขอนะคะกราบนะคะ กราบนมัสการนะคะองค์หลวงพ่อผิวนะคะสมเด็จพระพุทธเจ้าตานโตสมเด็จพระระฆังแล้วก็องค์หลวงปู่ทวดนะคะเกจิอาจารย์ทุกท่านทุกพระองค์แอดก็ต้องขอกราบลานะคะและขอกราบอภัยหากแอด ทำอันการอันใดเป็นการมีบังควรผิดบางพังบ้างขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาขอยกโทษให้ลูกด้วยให้แอดด้วยนะคะ ก็แอดก็ขอจบคลิปนะคะลงคลิปนะคะประวัติของเกจิอาจารย์ดังประจำวัดสามโคกไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ